สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมพระวัดปากน้ำนะครับ แต่ว่าเก๊แท้บ่รู้นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ มีมาชมอยู่ห้าองค์นะครับ ชมองค์แรกนะครับ องค์นี้ก็สิเป็นหลวงพ่อสดนะครับ ชนมายุ 108 ปีนะครับ ชนมายุ 108 ปีนะครับ ใส่กรอบพร้อมขึ้นคอนะครับ ใส่กรอบพร้อมขึ้นคอนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ต่อไป แต่ว่าเก๊แท้บ่รู้นะครับ วันนี้เหมามาหลายครับ อันนี้ก็จะเขียนทางหลังเนี่ย พระไตรปิฎกนะครับ พระไตรปิฎกนะครับ เอามาชมกันหลายๆ องค์นะครับ ชมกันหลายๆ องค์ไปเลย ท่านที่มีความรู้ก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ พิมพ์บอกกันได้ น้อมรับทุกคำตัดสินนะครับ ทุกคำติชมนะครับ มาชมหลวงพ่อสดนะครับ เบิ่งบ่เป็นครับ แท้จั่งใด เขาเบิ่งแบบใดบ่รู้นะครับ ต้องมาชมกัน แล้วแต่คนมักคนชอบนะครับผม แล้วแต่คนมักคนชอบ อันนี้ก็สิมีเขียน ทอทหารด้วยหมึกนะครับ ทอทหารหมึกไว้นะครับผม บ่รู้ว่าเก๊แท้นะครับ บ่รู้ว่าเก๊แท้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ที่แวะเข้ามารับชมมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ